สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอิสรณี บุระ รหัสนักศึกษา ห้าสอง อี หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หก โปรแกรมวิชาภาษาไทยห้อง เอ คณะครุศาสตร์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาอภิปรายในหัวข้อการพัฒนาหลักสูตร ค่ะ อย่างแรกเราก็ต้องมารู้จักความหมายของหลักสูตรก่อน หลักสูตร นักการศึกษากำหนดความหมายของหลักสูตรไว้มากมายทั้งที่คล้ายคลึงกันและแตกต่างกัน ในการศึกษาความหมายของหลักสูตร จึงควรพิจารณาความหมายของหลักสูตรที่ผู้เชี่ยวชาญทางสาขาวิชาหลักสูตรซึ่งให้คำนิยามแตกต่างกันไปแล้ว แต่จะมองในหลักสูตรในแง่ไหน และมีจุดเน้นแตกต่างกันดังนี้คือ หนึ่ง หลักสูตร หมายถึง รายวิชาหรือเนื้อหาสาระใช้สอน สอง หลักสูตร หมายถึง มูลประสบการณ์ที่โรงเรียนหรือสถานศึกษาจัดให้แก่ผู้เรียน ดังนั้น การพัฒนาหลักสูตร หมายถึง การปรับปรุงหลักสูตรที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้น หรือการจัดทำหลักสูตรขึ้นมาโดยไม่มีหลักสูตรเดิมเป็นพื้นฐานเลย และรวมถึงการผลิตเอกสารต่างๆสำหรับผู้